สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโคนี่บินนะครับจับมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเลือกที่จะเปิดกาชาโตบินนะแล้วก็ได้โคนี่มานะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะนะ ว่าใช้ร่างอะไรดีใส่เกียร์ยังไงดีนะครับ ก็มาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ จากกาชาอันนี้นะครับเพิ่มโอกาส Ranger ตัวบิน อันนี้ผมไม่ห้ามเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวบินนะครับ คือการมีตัวบินอยู่ในทีมเนี่ยมันจะทำให้เกมเล่นเองสนุกขึ้นนะ เพราะว่ามันชนะง่ายแล้วก็ชนะเร็วขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าต้องคัดทีมตีนะครับ พยายามตีกับทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะครับ หรือว่ามีตัวกันบินที่ยังไม่โหดมากนัก อาจจะแค่เวล140นะครับ ต้องดูธาตุด้วยนะ ว่าธาตุตัวกันบินเนี่ยมันมาชนะตัวบินของเราหรือเปล่ามันก็ทำให้เกมเล่นเองเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ ผมมองว่าลีกเพชร1ลงมาสบายๆนะ แต่เพชร1เนี่ยต้องระวังหน่อยตัวกันบินเขาโหดนะครับ แล้วก็ตัวภาคพื้นเขาก็โหดนะ แต่ถ้าเกิดภาคพื้นของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากพอเนี่ยเราก็อาจจะหาจังหวะนะครับ ปล่อยตัวบินเนี่ยไปช่วยเสริมตีป้อมอันนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะ เอ็ดเวิร์ดบินนะครับเมื่อวานทำคลิปทดสอบไปแล้วนะครับกับเกียร์ดาบทีนี้บอกเลยว่าตีป้อมมันมากนะกับค่าเกียร์ใหม่นะครับโอกาสโจมตีต่อเนื่องนะครับ วันนี้ปิดลีก PVP นะครับก็ขาด Ranger ก็อยากให้เปิด Ranger ก่อนนะอาจจะเปิดตัวบินก็ได้เปิดโคโรโบก็ได้ครับแล้วแต่นะครับแต่ถ้าเกิด Ranger ดีแล้วเนี่ยอาจจะเลือกไปเปิดเกียร์บ้างก็ได้นะเหมือนกับหลายๆ ID ของผมเนี่ยที่ ID รองนะครับเลือกที่จะเปิดเกียร์นะไม่ได้ก็สู้กันต่อไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับมีคนถามเข้ามาอยู่เหมือนกันนะครับว่าตัวแซลลี่บินนะครับเทียบกับโคนี่บินเนี่ยใครเก่งกว่ากัน ถ้ามองในแง่ของการตีป้อมอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องมองอย่างอื่นเลยนะไม่ต่างกันเลยครับเพราะว่า status มันใกล้เคียงกันมากครับเพียงแต่ว่าเรื่องของธาตุมันมีผลเพราะว่าตัวแซลลี่บินนะครับมันเป็นธาตุมืดใช่ไหมตัวกันบินที่เจ๋งที่สุดเนี่ยมันเป็นแซลลี่หิมะธาตุมืดนะครับมืดเจอมืดเนี่ยมันก็จะพอจะยืนกันได้อะพอจะตีป้อมได้มีเวลายื้อกันได้นะเพราะว่าอัตราเป็น1 ต่อ 1นะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้โคนี่บินเนี่ยมันเป็นธาตุแสงเจอแซลลี่หิมะนะครับธาตุมืดยิงเนี่ย3เท่ายืนไม่อยู่ครับเละแน่นอนนะฉะนั้นการคัดทีมตีสำคัญมากครับ ผมว่าสนุกนะถ้าเป็นเพชร1ภาคพื้นเราต้องแข็งแกร่งก่อนถ้าเป็นลีกล่างๆหน่อยเนี่ยการคัดทีมนะครับไปเจอกับ ทีมที่ไม่มีตัวกันบินเนี่ยมันอาจจะเยอะมากขึ้นนะก็จะเล่นได้ง่ายนะครับเอาวันนี้นะครับผมนำโคนี่บินนะครับเลือกที่ร่าง8ดาวธรรมดามารีวิวนะครับเพราะว่าน้องๆหลายคนเนี่ยเพิ่งจะเปิดได้นะแล้วก็ยังไม่มีจุติในการสลับร่างนะครับผมไม่สลับนะเพราะว่า ID 4ผมก็มีเป็นร่าง hyper นะครับ ID 3ผมเลือกใช้ที่8ดาวธรรมดานะครับ มาดูกันที่ status นะครับ โคนี่บินนะครับ8ดาวธรรมดาเนี่ยมีพลังโจมตีกายอยู่ที่ 502,000 ถ้าสลับเป็น hyper จะเพิ่มขึ้นมาเป็นเกือบ 509,000 ครับ max นี่1,100,000เยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ไม่แนะนำให้ปั้น max นะครับเพราะว่าลีกสูงเนี่ยเจอซารี่หิมะยืนจังก้าเลยนะครับยิ่งถ้าเกิดเขาตีบวกค่าศักยภาพเยอะเนี่ยเละนะครับตัวนี้เอาไม่อยู่นะ ใช้ตัวนี้ต้องระวังให้ดีแต่ใช้ได้บอกเลยเพชร1ลงมานะครับคัดทีมตีนิดนึงนะตัวนี้นะครับบินไปที่จุด205ห่างป้อมมานิดนึงใช้ได้นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่กับความเร็วในการโจมตีเนี่ยในบรรดาตัวบินมันจะน้อยๆต่ำๆอยู่แล้วนะเราต้องหาเกียร์นะครับมาเสริมนะครับหรือว่าตีบวกค่าศักยภาพนะครับ cooldown Ranger นะครับ8ดาวธรรมดา24วินะแต่ว่าตีบวกเป็น master ก็คือใช้กบแดงตีบวก4ตัวเนี่ยมันก็จะลดลงมาครึ่งหนึ่งครับเหลือ12วิถ้าใช้ hyper 17วินะครับในเวล140ฉะนั้นเนี่ยใช้ร่างนี้ก็จะปล่อยตัวได้ไวขึ้นนะคือเน้นตีป้อมเป็นหลักเลยนะครับ แร่ธาตุก็ใช้ไม่เยอะนะ skill 1ครับ damage 30 เท่าแล้วก็ stun ครับยกเลิกผลลัพธ์ buff มันก็เลยจะไม่โดนสะท้อน damage นะเพราะว่า buff สะท้อน damage เนี่ยมันเป็นการ buff ดีนะครับอันนี้ยกเลิกผลลัพธ์ buff ดีของศัตรูนะครับมันก็เลยจะไม่โดนสะท้อน damage นะครับ skill นี้กว้าง300จุดนะ cooldown skill 12 วินะครับค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันแต่ผมเน้นตีป้อมครับไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายคือถ้าเกิดสลับเป็น hyper เนี่ย skill ก็ไม่มีอะไรมากส่วนความสามารถ Rush Attack นะครับโดนตัวกันบินยิงเราตายปุ๊บเนี่ยมันก็สุ่มติดมา1 skill มันก็เลยใช้ได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่า rush ปุ๊บเนี่ยบางทีเป็น skill damage นะไปฆ่าตัวกันบินตายได้ก็เลือกได้ทั้ง2ร่างขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ การใส่เกียร์นะครับเน้นไปที่เกียร์ฟรีอย่างเดียวธนูก็ได้ครับปืนก็ได้ธนูจะมีข้อดีตรงที่ว่ามีทั้งพลังโจมตีกายเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเร็วในการโจมตีนะมีผลต่อป้อมโดยตรงนะครับแต่ว่าอัตราการออก skill เนี่ยมันอาจจะทำให้มันเนี่ยยืนคุยกับ Ranger นานหน่อยเป็นข้อเสียนิดๆนะครับแต่ใส่ได้นะปืนครับได้โจมตีกายเปอร์เซ็นต์ติด cri นี่ตัวบินไม่ติด cri กับป้อมนะแต่ตัวภาคพื้นนี่ติด cri กับป้อมได้ตัวบินนี่ไม่ได้นะครับแต่ว่าเขามีระยะโจมตีด้วยนะอย่างเกียร์ชิ้นนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับพลังโจมตีกายความเร็วในการโจมตีแล้วก็ระยะโจมตีมันก็จะทำให้ยืนห่างป้อมออกมานิดนึง นี่ส่วนช่องกลางครับก็มีแต่เกียร์ฟรีใช่ไหมรองเท้าเลยครับเน้น2ค่าเคลื่อนที่กับรถแร่นะครับช่องสุดท้ายจะใช้เป็นนาฬิกาก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ผม มีตัวบินตัวเดียวนะก็เลยลด cooldown Ranger มันดีกว่าให้มันปล่อยตัวได้เยอะๆนะครับนี่นาฬิกาชิ้นนี้นะนาฬิกามีความเร็วนะครับก็ให้มันวิ่งไวๆเลยแล้วก็หลบหลีกหลบหลีกนี่สำคัญนะเพราะว่าตัวกันบินส่วนใหญ่จะเน้นยิง cri นะครับอย่างอันนี้ก็มีหลบหลีกด้วยนะครับแล้วก็ลด cooldown Ranger ได้อยู่นะเหรียญผู้พิทักษ์นะครับมันก็จับปล่อยตัวได้ ไวนะครับ12 วิก็ลดลงมา เยอะนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวลองไปตีเศษพิเศษให้ดูเพราะว่ามันเป็นสายว่องไวนะครับตัวบินตีเสาได้นะ ตีเสาได้นะครับมา โอเคเดี๋ยวดูกันครับ คือเสานะครับกะโหลกหินอมตะ6เนี่ยมันก็หนาอยู่กันนะแต่ดูครับว่าตีได้อยู่ ใครมีเกียร์ดีกว่านี้นะครับหรือว่ามีเกียร์ดาบนะครับพลังโจมตีรวมนะครับลด cooldown Ranger นะครับแล้วก็โอกาสโจมตีต่อเนื่องโอ้โหบอกได้เลยว่าถ้ามีเนี่ยใส่ได้เลยคือไม่ต้องเน้น option 4ก็ได้นะไปดูคลิปเมื่อวานครับมันทำให้ตัวบินเนี่ย โอ้โหบอกเลยว่า ตีป้อมแบบสนุกมากเลยนะนี่เห็นไหมช่วยตีเสาได้นะครับแต่ตีป้อมไม่ได้นะใน stage พวกนี้ครับตีได้แค่เสานะ ตีป้อมนี่ต้องไปตีใน PVP เท่านั้นนะครับ เปิดได้มา ดีครับอย่างที่บอกว่ามีตัวบินไว้ในทีมเนี่ยอุ่นใจนะเพราะว่าบางทีข้างล่างเราเนี่ยอาจจะแบบยืนไม่ไหวแล้วแต่ว่าเราคัดทีมตีนะครับไปตีทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะครับ ลีกเพชร2เพชร1มันก็มีอยู่แหละทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะ ก็ต้องดูดีๆครับถ้าเขามีตัวกันบินอย่างที่บอกว่าเน้นนะครับดูที่ไม่ใช่ท่าที่แบบว่ามาชนะทางเรานะครับ แล้วก็เป็นแค่พวกเวล140นะครับสัปดาห์นี้แทบจะไม่ได้เล่นเลยนะ อันนี้เพชร2ไม่มีตัวกันบินนะครับโอ้โหแต่ว่าตัว max หมดเลย เดี๋ยวดูแล้วกันว่าภาคพื้นผมจะยืนไหวไหมนะ โอเคมาดูกันครับคีริวนี้ยัง buff สะท้อน damage อยู่นะ มาลองดูกันครับนี่เห็นไหมไม่มีตัวกันบินนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยเพชร2เพชร1สบายๆอยู่นะ เดี๋ยวผมจะเน้นปล่อยธาตุน้ำเยอะนิดนึงเพราะว่า คิริวเป็นธาตุไฟนะครับ ข้างล่างก็ต้องยืนให้ได้นะ ส่วนคิงนะครับผมใช้เป็น ultra มีคนถามมาเยอะอยู่เหมือนกันเรื่องของการเลือกร่าง Ranger เลือกร่าง Ranger นะสำหรับน้องๆที่เล่นกันใหม่คือจะเห็นถามมาอยู่เรื่อยๆนะครับ และง่ายๆเลยนะครับเวล140สมมุติเราใช้กันแค่เวล140เนี่ยผมจิ้มไปที่ ultra เป็นหลักเลยนะผมแทบจะไม่สลับเป็น hyper เลยนะครับยกเว้นซะว่าความสามารถ hyper เนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องใช้นะครับเช่นพวกต่อต้าน item ต่อต้านพายุนะครับเอาไว้ป่วนนะ ต่อต้านพายุต่อต้านน้ำแข็งใช่ไหมหรือมีทีม combo ความสามารถ hyper นะครับ ความสามารถ hyper นะครับขัดขวางผลิตแร่ธาตุเป็น combo 2-3 ตัวขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าเพิ่ม cooldown Ranger นะครับเป็นทาง combo แบบนี้ ก็สลับเป็น hyper ถ้าไม่ใช่เนี่ยผมเน้นไปเลยครับว่าจิ้มเลยครับว่าต้องใช้ ultra นะส่วนถ้าเกิดเป็นร่าง max แล้วสมมติว่า Ranger max แล้วเนี่ยบางตัวความสามารถ hyper เนี่ยมันอาจจะไม่มีอะไรมากอย่างคิงเนี่ยจริงๆความสามารถ hyper นี่ถือว่าดีนะก็คือ ตายแล้วฟื้นนะครับแต่คราวนี้เนี่ยทีมผมเนี่ยตัว damage มันพอจะมีอยู่ผมก็จะใช้คิงนะครับเป็นทางป่วนสร้าง summon เราต้องอ่าน skill ดูด้วยนะว่า skill ultra เนี่ย summon หรือว่า skill บางอย่างมันอาจจะติดนานกว่าปกตินะครับอย่างสมมติทนายอย่างนี้ทนายมัน stun ได้นานกว่าในร่าง ultra นะครับแล้วมันนานหลายวิด้วยไง3 วิ 4 วิอะไรประมาณนี้นะครับนี่เมื่อกี้ชนะได้นะเกือบตายอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาศัยการที่เขาเนี่ย ไม่มีตัว การบินนะครับ คนไทยขอหลีกเลี่ยงไม่ตีนะนี่เห็นไหมนี่ เดี๋ยวเจอตัวนี้เจอซาริหิมะอย่าไปตีนะ โอ้โหอันนี้มีครบหมดเลยนะครับฉะนั้นการเลือกร่าง Ranger ประมาณนี้อย่างตัว damage บางตัวเช่นซากุระทำไมเขาถึงใช้ ultra กันเขาเน้นปล่อยตัวออกมาเยอะๆนะแม้ว่าซากุระ hyper เนี่ยจะตีหนักกว่านะครับ ซากุระ hyper ตีหนักนะครับแต่ว่าใช้เป็น ultra เนี่ยเขาจะเน้นการปล่อยตัวคือเราอย่าเพิ่งไปตามตำนานเยอะมากมันจะมีเรื่องของการดูด้วยครับว่าเราปล่อยตัวไปประมาณเท่านี้แร่มันพอหรือยังอะไรประมาณนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันหมดนะ โอ้โหแถวนี้มีตัวกันบินกันหมดเลยเนี่ย ทีมนี้ตัวภาคพื้น โอเคผมวัดใจกับทีมนี้ละกันนะ เขาไม่มีตัวก๊อปปี้มีนี่หว่ามีตัวนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะเขามีตัว กันบินนะครับมูธนูแม็กซ์ครับอันนี้คือผมวัดนะว่าทีมภาคพื้นเนี่ย เราน่าจะสู้ได้อ่ะคิดว่าน่าจะพอสู้ได้นะครับ เพราะว่าเขามีตัวธาตุไม้นะครับ มีธาตุไม้เยอะนะผมมีไฟเยอะนะครับแบบนี้น่าจะสู้ได้ ก็เป็นเรื่องของการคัดทีมภาคพื้นครับคัดธาตุตีนะครับ ส่วนตัวบินนะครับ นี่พอพื้นเราชนะเนี่ยเห็นว่าเขาก็จะ โดนฆ่าเยอะครับแบบนี้ตัวกันบินเขาก็จะไม่ค่อยมีผลนะ คืออย่างที่บอกผมถึงเน้นภาคพื้นเป็นหลักนะครับเอาภาคพื้นให้มันแข็งแกร่งเข้าไว้ก่อนนะครับ สบายๆนะภาคพื้นแข็งแกร่งนี่เล่นได้ทุกลีกครับ ตัวกันบินครับถ้าไม่มีเนี่ยจบเพชร2เพชร1ได้ครับ ID นี้เนี่ยก็จบเพชร2เพชร1นะไม่มีตัวกันบินเลยนะครับ อาศัยบอทอย่างเดียว อาศัยแบบว่าบางที บางคนเนี่ยเขาเห็นว่าเฮ้ยทีมเราเนี่ยไม่มีตัวกันบินโอ้แบบนี้ขนมกรุบแน่นอนแต่เขาไม่ดูตัวภาคพื้นของเขานะ อันนี้แพ้นะครับ ดูตัวภาคพื้นก่อนแล้วค่อยใช้ตัวบินเนี่ยไปช่วยเสริมนะครับ แต่ว่าอย่าง ID 6ของผมเนี่ย เอาพลังมายืนยันพื้นอย่างเดียวแล้วก็เอาตัวบินบินตีป้อม เล่นง่ายๆนะในเกมเล่นเองนะครับส่วนเกมตั้งรับนี่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก เราต้องเน้นปั้นตัวภาคพื้นให้มันแข็งแกร่งก่อนนะครับ นี้สู้ไม่ได้นะ สู้ไม่ได้ก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันมีตัวที่เราเนี่ยสู้ไม่ได้อันนี้กันบิน2ตัวนะครับตีไม่เข้านะ บางทีมเขาใช้แบบนี้เลยครับถ้ามีแค่เวล140เนี่ยมูนอวกาศตัวหนึ่งนะครับมูนผีจีนตัวหนึ่งเนี่ยก็พอจะเอาอยู่นะ คนไทยเราไม่ตีนะครับโอ้โหอันนี้ก็สู้ไม่ได้นะเริ่มแล้วนะเริ่มจะหาทีมตียากขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหเห็นหน้าไทกะ แต่ทีมเรามี อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ทีมเรามีไฟค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปให้ดูนะน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับว่า ไทกะไม่ติดคริแล้วนะครับทั้งเกมนั่นเองแล้วเกมตั้งรับนะคิดว่าน่าจะโดนปรับอีกหนึ่งครั้งแต่การใช้งานผมว่ามันก็น่าจะยังได้อยู่แหละเพียงแต่ว่ามันไม่ติดคริแล้วนะครับ ความโหดความรุนแรงใน damage ก็ลดลงมานิดนึงไม่ได้เยอะมากมายนะเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้คาดหวังในการคริอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคริเนี่ย คือมันเป็นสายไหวพริบนะครับมันก็จะเป็นคริ splash นะครับมันก็จะสร้าง damage ได้ดีขึ้นนะแต่หลักๆเราเน้น damage skill นะฉะนั้นไม่ค่อยมีปัญหาครับแค่มันโดนปรับไปแล้วเดี๋ยวผมค่อยทดสอบดูว่า จับผิดดูความผิดปกติครับว่ามันมีอะไรที่แบบว่าผิดปกติไปมากกว่านี้หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะ เพราะว่า ID 5 ผมก็เน้นครับไทกะอยู่เป็นหลักนะอะไรหลายคนก็ยังใช้ไทกะเป็นตัวทำ damage หลักนะครับไม่ต้องห่วงครับ อย่างโจเงี้ยโดนปรับไปเยอะแล้วครับโจผมก็ยังใช้อยู่เลยนะทั้ง ID 3 ID 4อันนี้ชนะได้เห็นไหมเพราะว่าเราเน้นตัวภาคพื้นนะครับแล้วก็เอาตัวบินเนี่ยไปช่วยเสริม ง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับทีมนี้ไม่มีตัวกันบินนะครับแต่ตัวบินเขาเนี่ย ไม่ไหวนะน่าจะตีหนักกว่าเราเยอะนะครับฉะนั้นขอ หลีกเลี่ยงดีกว่านะ ทีมนี้นะครับตัวกันบินเป็นตัวนี้แสงเจอแสงน่าจะพอได้อยู่ โอ้โหแต่ตัวภาคพื้นเขาเก่งอ่ะไม้เพียบเลยโอเคลองดูแล้วกันนะ มาดูกันครับ ตัวบอสปราบผีเนี่ยเขาเป็นธาตุแสงบอสปราบผีก็จะเอาไว้แก้ทางกับตัวแซลลี่บินนะครับเพราะว่าแซลลี่บินเป็นธาตุมืด damage ก็จะหนักนะครับโดนตีทีก็เละเลยนะครับคือตัวบอสปราบผีเนี่ยเขาจะเน้น damage skill เพราะว่าเป็นสายไหวพริบนะครับแล้วถ้าตัวบินเนี่ยไม่ได้ใส่เกียร์หลบ skill เลยนะครับก็โดนแป๊บเดียวก็ดิ้นอยู่เหมือนกันนะ ฉะนั้นก็เป็นการแก้ทางกันนะครับในลีกระดับสูงเราอยู่ลีกทั่วไปไม่ต้องคิดเลยเยอะครับ ปั้นภาคพื้นในมันแข็งแกร่งนะครับ นี่ summon นะครับ ของคิงไงนี่ไง กันได้ด้วยครับกันพายุครับนี่เห็นไหมมันอยู่ได้นานนะการเลือกร่างนะครับ ultra นะครับ นี่เลย พัดก่อนพัดก่อนโอ้โหเดี๋ยวจะเละเทะเอานะ ใช้ item เดียวพอ นี่ครับข้างบนตัวบินก็โอ้ต้องใช้2 item แล้ว โดนลงน้ำแข็งนี่ตัวบินหายนะ ขี้เกียจสร้างตัวออกมาใหม่ครับเดี๋ยวมันใช้เวลาเยอะ อ่ะ4ตัว5ตัว ไหวนะ โอเคกด auto เลยครับ ป้อมลดลงมาจึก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 เรียบร้อยโอเควันนี้มารีวิวกันประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโคนี่บินนะครับน้องๆยังไม่มีตัวบินเนี่ยตัดสินใจเลือกเปิดได้นะคือมันก็เหมือนเป็นตัวแบบ เอามาช่วยโกงอ่ะใช้คำนี้ก็ได้นะสำหรับทีมที่เขาแบบไม่มีตัวกันบินนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีนะหลายทีมนะครับแม้ว่าจะเป็นเพชร2เพชร1มีอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าอาจจะต้องคัดทีมเยอะสักนิดนึงแล้วก็อย่างที่บอกว่าเน้นทีมภาคพื้นเป็นหลักนะครับอ่ะเปิดกาชาครับปิดลีก PVP คืนนี้เนี่ยจะเปิดอะไรก็ขอให้ได้แล้วกันนะอย่างที่บอกครับทีมแข็งแกร่งแล้วไปเปิดเกียร์บ้างนะทีมยังไม่ได้เรื่องเลยนะครับเปิด Ranger ก่อนนะครับถ้าทีมภาคพื้นไม่ได้เรื่องเลยเราเปิดได้ตัวบินมาเนี่ยบอกเลยครับช่วยอะไรไม่ได้นะทั้งเกมเล่นเองทั้งเกมตั้งรับนะครับเลยก็เลยอยากจะให้เน้นตัวภาคพื้นก่อนแล้วค่อยหาตัวบินเนี่ยมาเสริมอันยังไงก็ได้นะแล้วแต่ความชอบนะครับขอให้ได้มาแล้วเล่นสนุกเล่นชนะเยอะๆแค่นี้เป็นพอนะหลักการของเกม LINE Rangers นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ รับกันครับ สวัสดีครับ